เอาเมลเองใส่ได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เมียวกดไม่เมียวไม่รู้เกิดอย่างไร
ลงเมลอะไรไม่อยากได้
ไม่รู้
นี่เมลไม่อยู่ในเมลน้อง
มันทิ้งไปแล้วใช่ไหม
ฮะ
มันทิ้งไปแล้ว
มันนานแล้วเมลนั้นอ่ะตั้งแต่อยู่บางแค แล้วพี่นะจดใส่กระดาษไว้ พอไปหาที่กระเป๋าเดิมไม่เห็นแล้ว อืม อยู่ในกระเป๋าพี่สวยเลย
เหรอ นิกจำเบอร์ได้นะเมลนิก
พี่เมลใส่เป็นเบอร์เหรอ
อืมจำเบอร์ได้
พี่เมลอ่ะเราใส่เป็นเบอร์เหรอ
อืม อืม เนี่ยเบอร์
มันจะตังค์ไอ้โนทำไม
อายเลย
ฮะ
อายเลย
อาจจะที่แท้
เออเออที่เอาถูกว่ามันได้ยัง เหลือลบ
เอาลบไป
เออ
เกาะพี่หายได้ไงอ่ะ
อืม
เอ็มไปกดตรงไหน
เรียนไปกดตรงไหนล่ะ
ตอนแรกมันไม่ได้หาย
มันหายกูกดออกแล้วก็หายเลย
ถ้าเองกดออกตรงนั้นมันก็หาย
มันก็ไม่ออกมันอยู่ตรงนั้นแหละ ไอ้ยังสุด เดี๋ยวมันได้หมดแล้วของต้องทาง
นี่ทำยังไงดิ มึงทำสินิก
ต้องแลกกับตังอีเมลทำไม
แลบไม่ให้ฝึก นี่ไงเราไปเอาใน Google ก็ได้เมลเรา
เกิดหมด Google ได้เลยมันเมลอยู่เลย
นี่ไง Google
อืม
ใช่ไหม
อืม
จะทำยังไงต่อ
หมดค้นหาแอปอันแท้โหลด แอป TikTok โหลดใน Google ได้ปะ จะเคยโหลดแต่ Google
<laughs> โหลดแอป TikTok
<laughs> มึงจะเก่งกว่า
โหลดแอป TikTok โอ้ยมันไม่ขึ้นอ่ะเด็กอ๋อ เขียนเอง โหลดแอป TikTok นี่ไงเนี่ย
โหลด
เนี่ยกูโหลดอย่างนี้แหละกูโหลดใน Google ทุกอย่างกูโหลดใน Google หมดเลย เจ๊งกว่าเอง แต่เองจัดการเลย ทำไป ทำไม่ได้นะ ไปซื้อ iPhone เลย ใช่ไหมกูหาทางได้เย้เล่นได้แล้ว ก็ลองโหลด นี่แหละโหลดอย่างนี้แหละวันนั้นโหลดไลน์ก็โหลดอย่างนี้แหละ
เพราะเองบอกว่า มันจะโหลด
กูโหลดไลน์กูก็โหลดอย่างนี้แหละโหลดแอปธนาคารกูก็โหลดอย่างนี้แหละ แต่ไม่มีเมลนะ ทำได้เฉยเลยอะ งงไหม
มันเปลี่ยนอันนั้นนะ
<laughs> เดี๋ยว แต่เดี๋ยวมันก็หายอีก <laughs> เพราะว่ามันไม่มีเขาเอิญว่ามันไม่มีตัวตั้งไง แป๊บเดียวถ้ามันมีแอปอื่นเข้ามันก็วิ่งหนีแล้วมันกลัวไงแต่ถ้ามันมีเมลมันก็กลัวแล้ว ต้องไปหาวิธีสมัครเมลก่อน จริงๆเราไปดูใน YouTube เลยเราสมัครก็ได้เนาะ ให้พี่เคยดู เคยล้างเครื่องให้พี่ยังล้างเป็นเลย ตอนแรกใช่ไหมเชื่อมต่อไม่เป็นใช่ไหมเชื่อมไปเชื่อมมาไปดูใน YouTube เชื่อมเป็น <laughs> พี่เคยนะทำได้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวนี้นะ เดี๋ยวพี่ให้มันทำก่อนตอนเย็นก่อน เออแต่ TikTok พูดกับเขาได้ไงวะ
จอมา อันมา
TikTok เอาคุยตะเลยแต่ก็อยากเบอร์เนอร์ก็หมดอ่ะก็เลยอยากเบอร์
หมื่นหนึ่งอ่ะมันติดตาม10,000อ่ะ
เละแล้ว
มา
ติดตามมือหนึ่งเลยคือทิ้งเยอะคือสลายใจทิ้งเยอะ
มันจริงสุด
เสร็จแล้ว รอบเดียวไม่ยาก เองนั่นแหละคิดไม่ออกทำ TikTok กูหายแล้วกูคิดไม่ออก อยู่ไหนวะ เข้าไม่ได้นะมึงตายนี่ นี่ไงนี่ไง นี่ไง ไอ้นี่นี่ทำเหมือนเก่งทำไม่ได้สักอย่างกูทำเองหมดเลยกูให้ล้างเครื่องก็ทำให้กูไม่ได้กูจะตีหรือกูจะฆ่ามึงดีอะไรเนี่ยมึงบอกว่าอะไรวะ
งั้น
ไว้มันให้กูเข้าใหม่เว้ย
เชื่อมเลย
เชื่อมอะไรอ่ะ
ขับอะไรก็ได้
บ้าเหรอ เนี่ย เบอร์พี่อยู่ไหน
อ่ะ
ทำไม่ได้เลยนิกนี่ได้แต่กินข้าวอย่างเดียว โอ้ ทำเอง
เผ็ดจัง ทำไมมันเผ็ดจังเลยวะ
โอเค